สวัสดีค่ะ พบกับครัวชนาภัทรค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวลำไยนะคะ แต่สูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้ข้าวเหนียวดำนะคะ มาผสมกับข้าวเหนียวสีขาวที่เราใช้ทั่วๆไปค่ะ จะมีกลิ่นหอมของข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมของลำไยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยค่ะ ต้นทุนต่ำสามารถทำขายได้เลยนะคะ ทำกินก็อร่อยสุดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีข้าวเหนียวดำนะคะ วันนี้เราใช้ข้าวเหนียวดำแบบนี้นะคะ เราใช้อยู่ที่ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวขาวเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เพื่อนๆเราใช้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่ข้าวเหนียวทั้ง2อย่างรวมกันเลยนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะแช่นะคะ เพื่อนๆต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะนำข้าวเหนียวไปซาวน้ำล้างทำความสะอาดประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ จนไม่มีเศษอะไรลอยขึ้นมานะคะ จากนั้นก็แช่ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง พอครบ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำสีก็จะออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้ปริมาณอยู่ที่ 800 กรัมค่ะ แล้วก็ มีลำไยนะคะ ลำไยแกะเมล็ดนะคะ อยู่ที่ 700 กรัม แล้วก็ใบเตย 3 ใบค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมนะคะ น้ำเปล่าสำหรับผสมแป้งท้าวนะคะ 200 กรัมค่ะ แป้งท้าว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือป่น 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 4,000 กรัมค่ะ วันนี้เราจะทำในปริมาณเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำไม่เยอะก็แบ่งครึ่งสูตรก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นำน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ ตามด้วยใบเตยมัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดสักพักค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเทข้าวลงไปได้เลยค่ะ นำข้าวลงไปต้มได้เลยนะคะ หมั่นคนด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องคนเป็นระยะระยะนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวข้าวจะไหม้ก้นได้ค่ะ คนเป็นระยะแล้วปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ รอให้ข้าวสุกค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดจัดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูค่ะว่าข้าวของเราเนี่ยสุกหรือยังนะคะ โดยการใช้มือบีบดูแบบนี้ค่ะ ถ้ายังแข็งอยู่ก็แสดงว่ายังไม่สุกนะคะ เราต้องต้มต่อไปอีกค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ สังเกตที่เม็ดข้าวค่ะ เม็ดข้าวจะแตกและบานออกนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้มือหยิบดูได้นะคะ ถ้าข้าวนิ่มแล้วหรือว่าจะใช้ช้อนตักชิมดูก็ได้ค่ะ เราก็จะใส่ลำไยลงไปแบบนี้ค่ะ ลำไยที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ จากนั้นคนให้ทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ให้น้ำตาลละลายสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของแป้งท้าวกันค่ะ เพื่อนๆเทน้ำที่เราชั่งไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงในแป้งท้าวเลยค่ะ แล้วก็คนให้แป้งท้าวละลายดีนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใส่ในหม้อของข้าวเหนียวเปียกนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราสุกแล้วน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เทแป้งท้าวใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วรีบคนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ เพิ่มความหนืดให้กับข้าวเหนียวเปียกของเราค่ะ พอคนแบบนี้แล้วข้าวเหนียวเปียกของเราก็จะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าข้าวเหนียวเปียกของเราเย็นตัวลงเนี่ย ความหนืดก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ที่แล้วค่ะ เราปิดไฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมในส่วนของน้ำกะทิราดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำกะทิสำหรับราดหน้าข้าวเหนียวเปียกนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้กะทิหัวกะทิอยู่ที่ประมาณ 500 กรัมนะคะ แล้วก็จะมี เกลือป่นนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามานำทุกอย่างผสมกันในหม้อเลยนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ พอเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ตะกร้อมือนะคะ คนแบบนี้ค่ะ คนให้แป้งแตกตัวนะคะ ให้แป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นไปตั้งไฟค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆนำขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ เวลาที่เราตั้งไฟก็ให้หมั่นคนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนด้านล่างนะคะ หมั่นคนแบบนี้ใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวกะทิจะไหม้ขอบซะก่อนนะคะ ค่อยๆคนไปแบบนี้ค่ะ จนกว่ากะทิของเราจะร้อนนะคะ ไม่ให้เดือดพล่านนะคะ พอร้อนเราสามารถปิดไฟได้เลยค่ะ พอกะทิของเราได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักขนมใส่ถ้วยกันเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะลดต้นทุนนะคะ โดยการผสมข้าวเหนียวขาวลงไปนะคะ แต่สีที่ออกมานะคะ สีของขนมนะคะ จะออกเป็นสีข้าวเหนียวดำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนเวลาที่เราทำขายค่ะ ความหนืดก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับตามความชอบได้เลยนะคะ จะเพิ่มหรือจะลดก็แล้วแต่ตามความชอบเลยค่ะ สามารถตักชิมก่อนได้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟค่ะ เอารสชาติที่เราชอบนะคะ จากนั้นก็ตักน้ำกะทิราดหน้าลงแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเปียกข้าวเหนียวดำลำไยของเราในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าสูตรนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ได้นำไปลองทำกันดูนะคะ ไม่ว่าจะทำขายหรือว่าทำทานเองนะคะ ก็ลองนำสูตรนี้ไปลองทำกันดูค่ะสำหรับวันนี้เราต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครัวชนาภัทรลงนะคะ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ